ชื่ออะไรครับ
ชื่อทัศยะอิโตครับ
5 โลแรกอ่ะจะแรงแต่ว่า 5 โลหลังไม่ไปแล้วเพราะว่ามันขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินก็ว่า save ตัวเองด้วย
ถ้าฝึกระบบหายใจมาระบบเดียว มันพอมาเจอแบบนี้มันก็จะแบบน็อกไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีการฝึกระบบหายใจที่มันหลากหลายรูปแบบอ่ะมันก็จะแบบไปได้สบาย
บินมาก็เหลือประมาณ 20 เมตรครับ
อ๋อ คือพยายามเร่งตามมาเขาหันมาดูป่ะ
หันตลอดทางเลย
ครับ
ก็จัดได้มาตรฐานนะครับ บรรยากาศก็มีความสนุกสนานนะครับ แล้วก็มีเส้นทางท้าทายนะครับ
ท้าทาย
สนุกสนานทุก
ค่อนข้างท้าทายเลยนะครับ
ทีมงานดูแลดีด้วยครับ
เรามาเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันใน 5 4 3 2 1 ไป ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ จบแบบไม่บาดเจ็บทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะรอที่หน้าเส้นชัยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ มีความสุขในการวิ่งในวันนี้นะครับ ขอให้
เริ่มแล้วครับ Khon Kaen 10ครับวันนี้ ไปแบบโอ้โหไปแบบเร็วเลย ข้างหน้าไปแบบ
ข้างหน้าพุ่งไปแบบ
พุ่งไปแบบแรงมาก เบสสองเอาไว้นะมันจบเร็วนะครับ เดี๋ยว ก็จบแล้วเนี่ย แป๊บเดียวก็จบแล้วครับ
ไงเพชรสัมภาษณ์เห็นแล้วเห็นตรงแล้ว
เราเห็นธงแล้วครับตอนนี้ นั่นนะครับ sub 50ครับ ตอนนี้ทุกคนก็พยายามวิ่งหนี pacer sub 50กันไปก่อนนะครับ ผู้หญิงนี่จริงๆก็คือมีลุ้นนะ มีลุ้นแบบ ติดถ้วยอะ ถ้า sub 50ส่วนผู้ชายวันนี้ได้เสื้อนะครับ sub 50ครับ ไปครับ
สวัสดีครับ
ไปเอาเสื้อครับ1 กิโลครับ ตอนนี้แล้วครับ43นะครับแถวนี้ โอ้วิ่งกันชิวเลยครับ เงียบกริบ
สบายครับสบาย
สบาย
สบาย
สบาย เงียบกริบเลยนะครับ ใกล้ ทั้งหมด5 เนิน แต่ตอนนี้เราลงเนินอยู่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้ ลงเนินไปกี่โลครับเนี่ย
ประมาณโลครึ่ง
โลครึ่ง ก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ หลังจากนี้ก็คือหนังชีวิต
หลังจากนี้เนินขึ้นยาวเลย เตรียมเพลงรอ
ถึงว่าพากันวิ่งลงมาเร็วมากเลยนะครับ ทักทายครับ 2 โลกว่าแล้วครับ แป๊บเดียว มันจะจบละ ความรู้สึกเหมือนแบบเอ๊ะจะจบแล้วหรือเปล่า
มันจะจบแล้วพี่
ใกล้จะจบแล้ว
อีก8 โลเองครับ
8 โล
หรือเปล่าครับสวัสดีครับแฟนช่องครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหนุ่ยครับ
คุณหนุ่ยนะครับ
เป็นแฟนช่องครับ
ไปก่อนครับ
ครับ
สู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
โน่นครับลงเนินไปเรื่อยวิวสวยมากชิวๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
3 โลแล้วครับ เมื่อกี้มัน ขึ้นเนินมานิดนึงนะ พอได้หอบ ลงเนินอีกแล้วครับ เราจะคุยกันเฉพาะตอนลงเนินนะครับ ตอนขึ้นเนินเดี๋ยวค่อยคุย เรารู้กันนะวันนี้ ได้ข่าวมี5 เนินนะครับ ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
ใช่ใช่
คณะอะไรครับ
ศิษย์เก่าครับ
คณะอะไรครับ
คณะแพทย์ครับ
โอ้เดี๋ยว
ผมเรียนแพทย์1 ปีนะครับระยะ45
อ๋อ
แล้วก็
หนีไปไหนครับ
หนีไปที่จุฬาครับที่ถาปัตย์
อ๋อ ท่านศาสตร์จุฬา
ถาปัตย์ครับ
ถาปัตย์โอ้ยข้ามค่ายเลยเนี่ย
ข้ามค่ายครับ
ผมเพิ่ง
ก็เลยเป็นศิษย์เก่ารหัส45
45ใช่ไหม
ใช่
โอ้ย
แต่ว่า20 ปีแล้วนะครับผม
เออ
กลับมามอ
ไม่ได้มา
จำอะไรไม่ได้เลยครับ
โอ้ใช่ครับ
หลงทางครับ
ผมอยู่ขอนแก่นแท้ๆผมยังหลงเลยไม่ค่อยได้เข้ามา
ตึกสร้างใหม่เยอะมาก
ครับ
โอ้18แล้วครับ
ครับผม
โอ้โห สมัยนั้นยิ่ง ไม่มีอะไรเลย อากาศดีครับเช้านี้
ครับ
พวกเราก็มาเรื่อยๆ ตอนนี้เพชรเฉลี่ยอยู่43 43ก็มีอ้าว พี่ จากทางวังปาตู้มานะครับ ไปครับพี่ ตุ้ยวันนี้ เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
สวัสดีค่ะ
พี่ตุ้ยเนี่ยก็คือมีลุ้นนะครับ ตาม45ไม่ไกลนะครับตอนนี้ เข้า4 โลแล้ว โดนพี่ตุ้ยเก็บ เลี้ยวซ้าย ก็ เป็นบรรยากาศที่ อบอุ่นนะครับเพราะว่าคนเยอะ แล้วก็วิ่งปิดถนน เรียกว่า 100% แหละเพราะว่ามันอยู่ในมอ แต่ก็มีการเลนนะครับให้รถวิ่งได้ แต่รถก็ เรียกว่าแทบไม่มีเลย เช็คไว้ที่ 4.4 นะครับ 4.4 โล 20 นาที กำลังดี
สวัสดีครับ
เจอหน้าครับ
สู้ๆครับ
น่าจะดันเนินกลับไปแล้วครับตอนนี้ ยาวๆ23 นาทีครับ ถือเป็นเวลาที่
สวัสดีครับ
ดีมากสวัสดีครับ แต่หลังจากนี้คือ หนังชีวิตนะครับ ขึ้นเนินยาว3 โลใช่ไหมครับ
2 โลกว่า
โอ้โห สุดยอดครับ6 โลแล้วก็6 โลมีแตงโมด้วยนะครับ
สปอนเซอร์ครับ
ของสปอนเซอร์ก็มี เนินมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อคืนปล่อยหมดแล้ว
อ้าว เริ่มเดินกันแล้วครับ
สวัสดีครับ
ไปครับ
ดูมานานเพิ่งได้วิ่งด้วย ครั้งแรกครับผม
ขอบคุณครับไป6 โลก็ จะรอนิดนึงครับ ลงเนินละ เมื่อกี้ขึ้นเนินมาเนินที่2ใหญ่มาก เนินยาว2 โลกว่านะครับเมื่อกี้ จนถึงโล6แล้ว แต่อากาศยังดีอยู่ Morning ไม่คุยด้วยแล้วครับ ไม่มีใครคุยด้วยครับ ใกล้จบแล้วล่ะ3 โลกว่า ร้อนอบอ้าวมากครับ7 โลแล้ว33 นาทีนะครับ อันดับหนึ่งน่าจะเข้าไปแล้วนะตอนนี้ น่าจะเข้าแล้วนะครับน่าจะมี พงนะครับ น้องพงดีเวอร์นะครับแล้วก็ มีเซอร์เก้นะครับ แล้วก็ เคนยาคนหนึ่ง จากทีมดีเวอร์ ส่วนผู้หญิงเนี่ยไม่แน่ใจนะ ว่าใครมานะครับวันนี้ ส่วนพวกเรา ยังเหลืออีก3 โลครับ เงียบสนิท <laughs> ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราวิ่งกันเพจ5นะครับ50อยู่นะครับตอนนี้ อ๋อหรือเปล่า
แต่ว่าน่าจะ 1-2 หรือเปล่า
1-2 รุ่นแน่นอนครับ
33ก็จะเสื้อแล้ว
นี่มันคณะอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ ศิลปกรรมศาสตร์นะครับ ผมจะจำชื่อคณะนี้ไว้นะครับ
จะไม่มา
จะจำชื่อคณะศิลปกรรมไว้นะครับ เพราะว่าครั้งหน้าเรามา เราจะได้ เตรียมใจนะครับว่าเนินสูง อ้าวเหมือนจะลงเนินแล้วครับ บรรยากาศดีมากครับเช้านี้ โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับ มีมอไซค์นะครับ ใครไม่ไหว ละเล่นละเล่น
ติดตามครับพี่
ขอบคุณครับ เราเหลืออีก โลครึ่งนะครับ กัดฟันได้แต่ห้ามกั้นใจนะครับ ทุกคน ดูครับ ผมมอง pacer 50อย่างเดียวครับแต่โอ้โหใกล้มากแล้วครับ ไปก่อนครับ สะพานขาวหรือเปล่าครับ ใช่ไหมครับ สะพานขาวในตำนาน
มีน้ำแดงไว้บริการ ตั้งนาน
มีน้ำแดงนะครับแต่กินได้ไหม กินไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ระยะ5เหรอครับ สู้นะครับท้ายๆของ5โลนะครับตอนนี้
เดี๋ยวมาเร็วมาเร็ว
เร็วครับกล้องหน่อย ครับกล้องหน่อย นี่ระยะเท่าไหร่ครับ5โลนะครับ3เหรอ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก50ครับอยู่ข้างหลังครับ ตะโกนมาแล้ว เนินสุดท้ายหรือเปล่า เนินสุดท้ายแล้วหรือเปล่าครับ400 เมตรสุดท้ายครับ ไกลแล้ว ลงเนินครับตอนนี้ อัดได้อัดเลยครับ ลงเนินยาว เฮ้ยเป็นไงบ้าง เป็นไง
40 นาทีพี่
โอเค ทีมงานจากมุกดาหารครับ 200 เมตร Let's go 200 โอ้ 300 sorry ระยะเกินนิดหน่อยนะครับ น่าจะเกินประมาณ150 เมตรนะครับวันนี้300 เมตรสุดท้ายครับ จะ350ได้หรือเปล่า350ไหมครับ ยังมีโอกาสนะครับแบบตรงนี้นะฮะ ไปครับเร่งครับ200นะครับ200โทษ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  โอ้1 นาทีครึ่งนะครับตรงนี้ สวัสดีครับ ครับ250นะครับวันนี้19นี่ เรา
50 วินาทีเท่านั้นสำหรับ sub 50
50 นาที
pacer 50 นาทีมาแล้ว
50 นาที
pacer ไล่มาตรงนี้
เอบานเอบานเอบาน
pacer ไล่มาเร็วๆเขาจะเอาเสื้อ sub 50ครับ ต้องเข้าก่อน pacer นะครับ
250 ครับ
pacer มาแล้วครับ sub 50เร็วแล้ว30 วินาทีครับ
ทำได้ครับวันนี้
sub 50 sub 50เร่งหน่อยสิ sub 50 ใช้ pacer มาแล้ว 4 3 2 1 โอ้โห sub 50ของผู้ชายครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆครับเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะฮะ sub 50นะครับ ครับผมแล้วตอนนี้ครับเหลือเวลาอีกประมาณ
โอ้นิดเดียวครับนิดเดียว สวัสดีครับ
ทุกท่านอย่างนี้นะครับว่า
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ สวัสดีครับได้ท้ายเลย สนุกมากวันนี้เดินเยอะนะ
ใช่
เดินเยอะนะ
เดินหมดเลย
ตอนแรกดิชิวชิวลงเนินชิว โอ้โหครับโดนผู้จัดนะครับวางยานะครับช่วงแรกนี่โอ้โหเรื่องเนินกันชิวเลย อ๋อครับตอนนี้เรามารับเสื้อนะครับ sub 50ของเรานะครับ L ครับ
ค่ะเหลือ L ค่ะ
L ครับผมขอบคุณครับ
เหลือ L กับ M
เย้เอ้าโค้ชสวัสดีครับ
ค่ะเก่งค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ระยะ 10.19 pace 450 49 นาที 18 วินาทีอ้าวคุณเอมาแล้ว sub ไม่สำเร็จ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากไปพักก่อนพักก่อน
ค่ะ
ไปเอาเสื้อ60สวัสดีครับโอ้ขอบคุณมากครับ โอ้นี่คือบรรยากาศหลังเส้นช่วง sub 60ของผู้หญิงนะครับก็ยังเยอะอยู่นะครับก็ยังเยอะ เข้ามากันเรื่อยๆนะครับสำหรับ sub 60 รับเหรียญนะครับ เหรียญสวยมากเลย
เจอตัวจริงครับสุดยอด เป็นไงกี่นาทีครับ
49ครับ
สุดยอด โอ้ไม่ทันยางแตก
เนินเยอะจริงๆเนินเยอะแบบ เนินแบบเครียดเลยครับเครียดเนินครับน้ำบริการนะครับ นี่เราก็จบเร็วมากนะครับ จบแบบงงๆนะครับจบแบบงงๆเพราะว่าไม่ค่อยได้ลง10 โล เอาจบแล้วเหรอ จบแล้วนะครับ
ชื่อหมูครับผม
พี่หมูนะครับพี่หมูเป็นไงวันนี้
เวลาได้49 นาทีครับผม
49 ก็วิ่งมาด้วยกันเมื่อกี้นะครับเห็นในคลิปนะครับก็ มาเตือนผมช่วงเนินสุดท้ายว่าให้ชะลอ
ครับก็จะเป็นเจ้าถิ่น
เพราะว่าถนนตัวนั้นเนี่ยคืออะไรนะศิลปกรรม
ครับ
เป็นเนินที่สูงมาก
ใช่ครับ
ใช่ไหมเนินสูงนะเวลาซ้อมนี่มาอัดเนินตรงนี้กันปะมาซ้อมกันบ้างไหมฮะ
ก็ตรงนี้นะครับ
ก็ตรงนี้
ครับ
ที่เอาไว้เนินกัน
มันเนินยาว
เนินกัน
นะครับแต่ว่าณเวลานี้
กูเนี่ยโอ้โหติดครับ
อันดับ8ครับโอ้อันดับ8แต่ว่าก็ตามเป้าตัวเองอยู่ครับก็กะว่าจะมาเอาแค่ที่1ในกลุ่มอายุครับ ผมนายเจษฎาสมดวนนะครับ ชื่อเล่นชื่อเจดครับ อันนี้
เป็นไงบ้างเวลา
36 นาที9 วินาทีนะครับเข้าที่1ในรุ่นอายุ 20-24 ครับผมถือว่าวิ่งยากอยู่นิดนึงครับมีทั้งลงเนินแล้วก็ขึ้นเนินครับวันนี้ผมก็ไม่ได้เร่งไปตั้งแต่เริ่มครับก็คือ ออกช้าระดับหนึ่งครับแล้วก็ ไปเรื่อยๆครับค่อยๆไป
ตามจังหวะของเรา
ไปตามจังหวะครับแล้วก็ไปเร่งช่วงท้ายๆหน่อยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายพนมกรใจรักครับชื่อเล่นชื่อกอล์ฟทีม วูฟแท็กครับ
วูฟแท็กครับอีกคนหนึ่งชื่อ
ชื่อเล่นชื่อเชครับ
เจ
วูฟแท็กครับครับ
วูฟแท็กครับเหมือนกันจากมุกดาหาร ใช่ไหมครับวันนี้เป็นไงบ้างเวลา กอล์ฟก่อน
เวลา41 นาที 58
ผม40 นาที 53ครับ
40 นาที 53เอาคนละรุ่นเหรอ
คนละรุ่นครับ
อ๋อคนละรุ่นกันนะครับเป็นไงวันนี้ได้ข่าวว่าลั่น
ลั่นครับ
ลั่นไป pace อะไรโลแรกสารภาพมาก่อน
โลแรก340
โอ้โห ไปแบบรอๆเลย
รอๆคิดว่าวิ่งสบายนะ
เด้งเลยเด้งเลยขานี่แบบลอยเลย
ตอนหลังเขียนเรียบครับ
เห็นถึง pace 5เลยไหม
pace 5ครับ
มีใช่ไหมมี
รู้สึกว่าประทับใจสนาม ปีที่แล้วเพราะว่าสนามปีที่แล้วเนี่ยไม่มีเนิน
ไม่มีเนิน
แต่ว่ามันมีโค้งเยอะมันก็จะมีเขาเรียกความยากของมันสนามนี้ก็จะมีเนินครึ่งหลังอะไรเงี้ยอันนี้คือเหมือนแบบครึ่งแรกเราหลอกเลยหลอกให้เราวิ่งสบายเงี้ยถ้าคนไม่เคยมาคือแบบว่าครั้งแรก เราไม่เคยวิ่งเนินอันนี้คือจะวิ่งยากมาก
วิ่งยากแต่ถ้ามาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะรู้แล้วนะ
คงจะไม่มา
เอา ต้องบอกว่ามาดิ
อ๋อมาโอเคครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสองคนครับครับสวัสดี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 ครับลินดาจันทชิต วันนี้เวลา
39.08 ไม่ซับซ้อนแต่ว่าเนินเยอะดีสนุกดีค่ะ
คือ มันลงเนินช่วงแรกลงเนินไปนี่ pace อะไรพอจะจำได้
ไป pace 334
โอ้เร็วเลย พอขึ้นเนินปุ๊บก็ ชะลอ
350หนูว่าสนุกค่ะชอบมันได้ปรับแบบหลาย ๆ อย่าง ปรับกล้ามเนื้อด้วยปรับ ขาปรับการวางเท้าปรับระบบหายใจคือมันได้ปรับตลอดมันไม่ได้นิ่งกริบเหมือนแบบเส้นตรงอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้คือแบบมีเลี้ยวมีหักมีอะไรเงี้ยมันแบบว่าได้ปรับส่วนใหญ่คือหนูว่ามันได้ปรับระบบหายใจมากกว่า ถ้าฝึกระบบหายใจมาระบบเดียว มันพอมาเจอแบบนี้มันก็จะแบบน็อกไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณมีการฝึกระบบหายใจที่มันหลากหลายรูปแบบอ่ะเออมันก็จะแบบไปได้สบายสบายไหลลื่นไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเคล็ดลับที่เราจะสามารถที่จะวิ่งสนามแบบนี้ได้ดีล่ะ
ขึ้นบันไดอัฒจันทร์หรือไม่มีอัฒจันทร์ก็อาจจะเป็นแบบว่าฝึก short แบบว่า speed เร็วพักน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเนี้ยมันจะช่วย
เป็นคล้ายๆ short interval
ใช่ค่ะ
เข้ามาช่วยใช่ไหมมันจะช่วยตอนที่เราขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ได้ดี
ใช่ใช่ค่ะใช่
ได้เคล็ดลับเยอะเลย
ขอบคุณมากครับวันนี้ ยินดีด้วย
ยินดีด้วยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้ไหมว่าการวิ่งนี่วิ่งช้าก็เหนื่อย วิ่งเร็วก็เหนื่อยงั้นไม่วิ่งดีกว่า สวัสดีค่ะ สบายดีรถแก้วอินทกุมารจากสปปลาวนะคะ
คนเดิมนี่แหละนะ วันนี้เป็นไงเนี่ยโอ้โห อันดับ
โอ้
ที่หนึ่ง
Khon Kaen 10 เป็นงานแรกที่มาร่วมวิ่งนะ แต่ว่าสนุกดีปีหน้าจะมาอีกมาทุกปีแหละเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้าน นี่ข้ามฝั่งมาจากสปปลาวเวียงจันทร์เลยนะ
นี่คือมาจากสปปลาวเลยนะครับ ทีมชาติลาว ไปเอเชียนเกมไหมเอเชียนเกม
เอเชียนเกมไปค่ะ ไปวิ่ง 1,500 เมตร แล้วก็ 5,000 เมตร วิ่งในลูก
กลางแล้วก็ไกลแต่ว่าหมื่นไม่ลงนะ
หมื่นไม่ลงค่ะ 5 โลแรกอ่ะจะแรงแต่ว่า 5 โลหลังไม่ไปแล้วเพราะว่ามันขึ้นเนินลงเนินขึ้นเนินลงเนินก็ว่า save ตัวเองด้วยเพราะว่าจะไปวิ่งเอเชียนเกมที่
ที่จีนใช่ไหมที่จีนเก็บตัวแล้ว
เก็บตัวมาระยะหนึ่งแล้ว
ไม่ให้บาดเจ็บอะไรเงี้ยเนาะ
ที่ออกมาวิ่งก็เพราะว่าอยากมา test สมรรถภาพตัวเองก่อน
เหมือนมาเรียกว่าเหมือนมา tempo เหมือนมาวิ่งแบบ เช็คความเร็วอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
แล้วก็เป็นงานใกล้บ้านด้วยที่ไปสะดวกมาสะดวก
โอเค เดี๋ยวเชียร์รถแก้วด้วยนะครับ ทีมชาติลาว นะที่เอเชียนเกมปีนี้ด้วยนะครับ วันนี้ยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มังกรพงศกรสุขสวัสดิ์นะครับ
ทีมชาติไทย วันนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
วันนี้ 13:05ครับค่อนข้างจะมีเนินครับวิ่งยากนิดหน่อยครับ
ลงเนิน
ลงเนินครับ
แล้วก็มาขึ้นกลับมาขึ้นเนิน
ก็ขึ้นเนิน
ข้างหน้าของเราเนี่ยเป็นเคนยานะคนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับตอนแรกล็อก50เมตรครับ ก็เขาก็วิ่งประคองมาเท่าเดิมเลยครับ ก็พอจะมาเข้าเส้นก็สปรินต์มาก็เหลือประมาณ20เมตรครับ
พอเห็นเราปุ๊บเขาก็หนีเลยหนีไปเรื่อยๆ
เขาก็หนีเรื่อยๆหนีเรื่อยๆจะไปก่อหลังเขาก็
สุดท้ายนี่เราว่า5วินาทีคือประมาณเท่าไหร่20เมตร
ใช่ครับประมาณ20เมตร
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของคนไทยเนาะฝากเชียร์มังกรด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับคนแรก
ครับชื่อวีรพงษ์วงศานะครับชื่อเล่นแจ็คครับ
โอ้โหโค้ชแจ็คใครจะไม่รู้จักนะครับ
สิทธิโชติครับแล้วคุณเมื่อกี้ชื่อเล่นชื่อปอยครับผม
ปอยนะครับ RSK แล้วก็
ครับวรพลมงคลวัฒน์ครับชื่อเล่นชื่อต้อมครับจากจังหวัดเลยครับผม
ต้อมครับขาแรงจากเมืองเลยนะครับ
ก็สนุกสนานนะครับแล้วก็เป็นบรรยากาศในมข.เชิญชวนมาวิ่งนะครับ Khon Kaen 10นะครับก็เป็นงานที่ ประจำปีของจังหวัดขอนแก่นแล้วก็จัดได้มาตรฐานนะครับบรรยากาศก็มีความสนุกสนานครับแล้วก็มีเส้นทางท้าทายนะครับ
ท้าทาย
สนุกสนานทุกปี
ค่อนข้างท้าทายเลยนะครับ
ทีมงานดูแลดีด้วยครับ
RSK ปีนี้เป็นไงบ้าง
ได้ผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงรุ่น25 29แล้วก็ผู้ชายรุ่น25 29ผู้ชายส่วนผม35 39
วันนี้อันดับเป็นอันดับที่2
ใช่ครับ
เป็นอันดับ2เวลาเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมถามโค้ชแจ็คโค้ชแจ็คเวลาเท่าไหร่
35:08ครับ
35:08แล้วก็ปอย
ผม38ครับ
38นะครับแล้วก็ต้อม
38 1
ไล่กันมา
ไล่ครับ
อ๋อ ตามกันมาเลย
ครับตาม
เป็นแต่ว่าเขาให้เป็น chip time ใช่ป่ะแต่เราออกพร้อมๆกันอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อโอเค
ก็เมืองเลยก็จะมี 21K ครับช่วงประมาณเดือนธันวาครับ
แล้วก็
ไปสัมผัส
ดอกฝ้าย
ครับแล้วก็ดอกฝ้ายประมาณกุมภาครับ
โอเคนะครับก็ฝากติดตามทั้ง3ท่านนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ช่อง
รอยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ย่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้คือมาจากประเทศญี่ปุ่นเหรอครับ
ใช่ครับ
มาเรียนที่นี่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับมาทำงาน
มาทำงานอ๋อ
ขายของครับ
ขายของชื่ออะไรครับ
ชื่อทัศยะอิโตครับ
ทัศยะ
ทัศยะครับ
ทัศยะนะครับคุณทัศยะวันนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
เวลา39 50
โอ้เป็นอันดับที่2นะครับรุ่นของ30 34
ภูมิใจมากครับ
มาทำงานที่เมืองไทยที่ขอนแก่นเหรอครับ
ขอนแก่นครับ
อ๋อที่ขอนแก่นเลยเคยมาวิ่งในนี้ไหมครับเคยมาวิ่งในมข
ตามปกติวิ่งบุญตุนสร้างครับ
อ๋อเป็นไงวันนี้เส้นทางเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อยมากครับ
กลุ่มอายุ 40 ถึง 44 ปีชายนะครับ
ประมาณ
นะครับอันดับที่5นะครับ
3 ปีครับ
ยินดีกับ
โอ้เก่งมากพูดไทยเก่งมากเลยครับขอบคุณมากทัศยา
ありがとう
เย้ ไม่ใช่ของผมนะครับ
<laughs>
ของกูเน่ครับได้อันดับที่
4ค่ะ
เวลาเท่าไหร่วันนี้ครู
50 นาทีเป๊ะ
50 นาทีเป๊ะๆเลยนะครับสำหรับอันดับ 4 รุ่นอายุ 35-39
ใช่ค่ะ
นะครับก็เหรียญก็สวยดีนะวันนี้สำหรับ Khon Kaen 10 นะครับเป็น เชือก ยาเป็นหนัง
เขาทำเหมือนเป็นสร้อยนะ
เป็นสร้อย
เป็นสร้อยได้เลย
น่ารักดีนะครับก็สนุกดีวันนี้เส้นทางก็ท้าทายดีนะครับคุณเน่เป็นไงบ้าง
คือวันนี้ตอนวิ่งอยู่นะสิ่งที่คิดคือคิดว่าตัวเองวิ่งอยู่ที่สิงคโปร์ คือบรรยากาศเหมือนสวนที่สิงคโปร์มากเพราะว่าจะวิ่งอยู่ในม.Khon Kaen ค่ะชอบเลยแล้วก็จะมีเนินตลอดทางเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชอบความท้าทายสนามนี้ก็ใช่เลย
ใช่ก็เป็นอะไรที่สนุก
ใช่ค่ะ
เส้นทางท้าทายดีก็เราได้สัมภาษณ์กับทุกๆคนมาเมื่อกี้นะครับ
ตอนวิ่งเข้าเส้นชัยมาเนี่ยนะแอดพัดนะจากช่องแวร์ทูรันเนี่ยตะโกนเรียกเลยคุณแม่
ผมก็ตะโกนเรียกแอดพัดนะแต่แอดพัดไม่ได้ยิน
อบอุ่นมากแล้วก็ได้เจอเพื่อนนักวิ่งเยอะมาก
ใช่ใช่ไว้พบกันใหม่งานหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย